สวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับสำหรับชาวปั่นสล็อตกันด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะฮะสำหรับช่องของเฮียเต้นะฮะ มาวันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะครับ Rooster Rumble หรือว่าไก่แจ้คึกขนองโคตรเฟี้ยวโคตรเลยโคตรของโคตรเลยเขาบอกเนี่ยนี่เลยตามสูตรนี้เลยเนี่ยเข้ามาแล้วเปิดไปนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นะนี่นะเห็นไหมเห็นไหมไหมเห็นไหมเนี่ยครับเปิดสูตรมาโอเคก็ถือว่า ได้ได้อยู่นะ ได้ลุ้นอ่ะอ่ะ สำหรับเกมนี้ก็ bet ขั้นต่ำคือสี่บาท สี่บาทนะครับ bet ขั้นต่ำนะครับอ่าสำหรับเกมนี้นะแต่ถ้าเป็นเกมอื่นก็ประมาณเกือบอ่าสัก บาทนึงอ่ะตีไปเลยนะครับ ลุ้นกันว่าไก่แจ้เราจะทำเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะ ไปครับผมให้จอกให้น้ำนะให้จอกให้น้ำวายมาดีตามมาด้วยเจเจมาวายมาคูณสามแบบนี้ยังเหลือต่อยังเหลือต่อโอ้โหเอมาไปแล้ว เป็นไงไก่แจ้มาคูณห้าตีไปคูณหกกระบอกมาคูณเจ็ดโอ้โห มันดีฮะมันดีครับผมอือหือ โคตรโหดนะโคตรโหดเหมือนกระโดดปี้เป็ดเลยนะครับผมเป็นไงล่ะอืมรางวัลนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย นี่แค่เริ่มนะนี่แค่เริ่มนะโอ้โหต้องขอบคุณสูตรกันด้วยนะเออนะครับบางทีสูตรเข้าบ้างไม่เข้าบ้างผมก็ไม่รู้นะครับผมเออ ก็แล้วแต่นะครับไอ้สูตรนี้โอ้โห scatter มาสองอ่ะ ตัวคูณโคตรเหนียวนำนะตัวคูณเขาบอกว่าโคตรเหนียวนำนี่ครับผมนี่ฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์สับตะไคร้กระดิ่งแจ้งเตือนนะ ไปต่อได้อยู่วายมาสวยแต่ไม่มีไหลอยู่ไม่มีไหลอ่ะโอ้โห โอ้โหดอกนี้เป็นไงล่ะคูณรอบไปเลยฮะคูณนอกด้วยไก่แจ้ นี่ไง ไปดิวายมา วายมาแบบนี้โอ้โหจะโหดไปไหนเนี่ย โอ้โห เกินไปฮะเกินเลเวลนะฮะผมเต็มคาราเบลสำหรับไก่แจ้คึกขนองเนี่ยอยากตามตามได้ปักเอ่อปักหมุดไว้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลย และก็ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ การเงินขาดทุน นะครับขาดทุนหรือไม่มีนะครับผมไม่ต้องนะไม่ต้องนะครับผมห้ามห้ามนะครับ รวมไปถึงกับเด็กต่ำกว่าสิบแปดนะครับผมเออไม่อยากให้เล่นเลยอ่ะนะ ไม่อยากให้เล่นเลยนะครับผมเก็บเงินไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะไว้มีวุฒิภาวะมากกว่านี้นะครับผมจัดเลยนะ ตามนี้เลย ทุนน้อยนะทุนน้อยมาน้อยแต่ก็บวกอ่ะเออไปดิวายมาแบบนี้ ยังไง ไก่แจ้ โลโหลงไปแบบนี้ดิ สวยจัดนะครับสวยจัดจริง ไปแล้วนะทุนน้อยแต่ก็มานะมาน้อยแต่ก็มา ขออนุญาต หมดตัวนี้เดี๋ยวปรับเบ็ดใหม่ อืม โอ้โห วายมาแบบสวย ไก่ไก่มา แตกและเข้าดีอยู่นะฮะ อยากตามตามมาได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าขึ้นไว้บน หน้าจอคอมแล้วนะฮะ ก็เล่นไม่ยากนะบอกเลยนะครับสำหรับ ชาว สล็อตนะครับผมปั่นเป็นอาชีพนะฮะก็เล่นไม่ยากนะครับผม <laughs> นะครับก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอ่ะผมบอกว่าแล้วแต่สูตรใครสูตรมาแล้วกันนะครับ อ่ะเอาขนาดดีเอาสิบสองดีกว่าไป นะครับ มาไวไปไวนะรอบนี้นะครับมาไวไปไวนะใส่เทอร์โบกันไปเลยนะครับผมจะได้รู้กันไปเลยนะ อ่ะ scatter ลงเถอะ ลงมาให้เล่นลุ้นหน่อยอยากจะเห็นอยู่ เอ้ยวายมาแตกระเบิดระเบ้อไปแล้วนะครับคูณสามไก่อีกหนึ่งตัวไก่อีกหนึ่งตัว ไอ้แจ้ไหนไอ้แจ้โอ้โห เรายังมีวายให้ลุ้นอยู่นะฮะตีนไก่ลงมาช่องแรกนี่ถือว่าสวยอยู่นะถ้าตีนไก่ลงมาช่องแรก อือหืออ้าว เรียบร้อยนี่ครับผม scatter มาแล้วนะครับ scatter มาแล้วนะ จัดไปนะครับงบน้อยงบมากก็ทุนมากก็ทุนน้อยก็เล่นได้อยู่นะครับผม จ้าจ้า เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม จัดไปโอ้โหโอ้โหจะเท่าไหร่ดีวายจะเท่าไหร่ ลงตรงไหนอือจะเข้าดีหรือเปล่าจะเข้าดีหรือเปล่าเหมือนแต่ข้างนอกหรือเปล่านะครับ ได้ได้ไหมได้ไหมล่ะ ขอหน่อยได้ไหมล่ะคูณสิบไปคูณสิบสองเหรออือหือ โอ้โห รอบนี้มาสวยนะฮะ ได้อยู่วะ นี่ฮะ สู้เขา สู้เขาลูก เอาให้เยอะๆเก็บมาให้หมด ไอ้แจ้มันทำเงินดีฮะไอ้แจ้ โอ้โห ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะฮะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ ไปต่อฮะไปต่อนะครับผมนี่ วายมาสวย ไก่โอ้โหไอ้แจ้ดำมา สามร้อยสี่นะครับรอบนอกนะฮะรอบนอกไม่โคตรโหดเลยเนี่ย มา ไปต่อ มีวายแบบนี้ดีฮะนี่แหละวายโคตรเหนียวเลยฮะ ใครๆก็ชอบโอ้โห scatter มา มาแค่สองอ่ะ อ่ะจัดไปยี่สิบ นะครับจัดไปยี่สิบนะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบหมุนมือนะฮะหมุนมือนี่ฮะรอเวลาก่อนนะฮะรอเวลาหน่อยนิดนึงฮะให้มันทำเกมก่อน ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับเพราะว่าบางทีคือ มันแตกเยอะอ่ะมันก็ปรับอ่ะ ให้มันดึงยอดจากคนอื่นก่อนแล้วกันนะ <laughs> เล่นแล้วควรถอนนะได้แล้วนะควรถอนนะ นี่ไงวายมาสวย ได้อยู่นะก็หือหือ สำหรับบางคนบางท่านนะครับผมอาจจะแบบปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงนะ มันมันแล้วแต่สูตรจริงๆนะครับ แต่สำหรับเฮียก็อ่ะปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมก็ได้ <laughs> นะครับปล่อยให้มันไปตามกรรมฮะเออ โอ้โหมาสิครับดอกนี้ สวยอยู่ฮะ โอ้โห เกินเลเวลนะพี่น้อง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาทปั่นนอกนุ่มในนะปั่นนอกนุ่มในนะครับ ยังไงดียังไงดีไปดิจะรออะไร มา เอาสิบหมุนก่อน ค่อยๆไป วายมาสวยแบบนี้ไปดีครับไปดีครับ เออ อยากตามตามมาเลยนะครับผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับอ่าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากถอน auto นะฝากถอน auto นะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ครับผม ไม่ผ่าน agent นะครับไม่ผ่าน agent นะครับ เอาเรียบร้อยดีครับผม scatter มารอบนี้นะ รอบนี้ขอแตกสักประมาณหมื่นได้ไหมล่ะ <laughs> หมื่นหนึ่งได้ไหมล่ะ วายจะตกตรงไหนวายจะลุ้นหรือเปล่าวายมีลุ้นเออมาสิ โอ้โห มาน้อยหน่อยฮะ ขออีกสวย มาต่อดิ ไม่น่าจะถึงยอดนะครับดูแล้วไม่น่าจะถึงยอดนะครับ ข้างนอกยังแตกดีกว่านะ อือมาดิโอ้โหวายมาสวยอะ ไป ไหลแบบนี้ ให้แบบยาวๆเยอะๆอะยาวๆเยอะๆอะ ไปดิครับโอ้โห สองพันห้าร้อยหกสิบบาท จะเกือบหมื่นแล้วมาขอเถอะ อื แต่ก็คุ้มนะครับรอบนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถือว่าคุ้มได้นะครับคุ้มได้คุ้มเสียอยู่นะฮะ ไปไหลเลยไหลไป ตีตีเข้ากระโดด โคตรโหดนะโคตรโหดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโหดจริงนะโหดจริงนะ อ่านี่ครับผมก็ ขอจบรีวิวนะครับผมเกมไก่แจ้คึกขนองนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับห้องช่องของเอเต้นะฮะเฮียเต้นะครับผม